อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ พี่ชายเอ๋ย หากฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย สวัสดีค่ะ ยายก็อกชาแนลมาแล้วนะคะ วันนี้ยายก็อกชาแนลอารมณ์ดีค่ะ ร้องเพลง เพราะว่าดูเพลงป้าแต๋นมาทั้งวันเลยวันนี้ ฟังเพลงป้าแต๋นเพื่อที่จะให้ป้าแต๋นได้ยอดวิวเยอะๆ อยากเป็นป้าแต๋น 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 <laughs> ยายก็บ้าไปเนาะ ไม่ใช่อะไร เพราะว่านั่งทั้งวันก็มาลุกมาขยับแข้งขยับขาบ้าง ร้องเพลงบ้างเนาะ ไปเนี้ยทำให้อารมณ์เราดีขึ้น ถ้าเราคิดอะไรฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่เป็นผลดี เพราะว่าช่วงนี้คนยิ่งอยู่แต่ในห้องเนาะ กักตัวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็คิดมากคิดเยอะ เดี๋ยวสติหลุดไปเราก็จะยุ่ง เราต้องควบคุมสติเราให้ดีนะ ควบคุมสติดูแลตัวเองให้ดี ให้ไม่คิดฟุ้งซ่าน ต้องทำใจทำใจ ไม่ใช่เป็นแต่เรา เป็นทั้งโลกทั้งโลกทั้งโลก นี่ยายก็จะแบบเต้นไป ก็อยู่ในห้องเลยก็เต้นไป ก็เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ FC เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> อย่าเบื่อกันนะคะ อย่าเบื่อกันนะคะ นะคะ นะคะ อยากเป็นป้าแต๋น อยากเป็นป้าแต๋น เอาละ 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 วันนี้ไม่มีอะไรออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายค่ำๆ มา เดี๋ยวก็หุงข้าว เตรียมไปรับฝาชีซื้อกับข้าวมากิน แล้วก็นอนพักผ่อนสู้งานต่อไป ตึงตึง ตึงตึง อันนี้คือวิธีที่ทำไม่ให้เครียดของยายก๊อกนะ ยายก็เวลาทำงานเนี่ยบางทีก็จะเครียดเครียด จะแบบโมโหให้ใครอะไรอย่างนี้ก็จะแบบร้องเพลงอะไรออกมาอย่างนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ทำเพลงไปด้วย มันก็จะสบายใจขึ้น เราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่เราแบบไม่พอใจ เรื่องที่เราไม่ถูกใจ เราก็ไม่ต้องคิด แล้วก็ร้องเพลง ไปสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่เราไม่พอใจ สิ่งที่เราทำให้เราไม่พอใจ ไม่ต้องไปสนใจมัน เราก็ต้องเบนประเด็นไปที่การร้องเพลงบ้าง ทำอะไรแบบฟังเพลงบ้าง นู่นนั่นนี่เนาะ แล้วก็แก้ปัญหาไป เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องคิดมาก คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน จริงๆ นะ ยายเชื่ออย่างนั้นนะ คิดดี พูดดี ทำดี ได้ดีแน่นอน แต่ก็พูดน่ะง่ายเนาะ พูดง่าย ยายก็ว่าพูดง่ายนะ แต่ทำนี่ยากนะ จริง ทำยากจริง แม้แต่ศีลห้าเนาะ ศีลห้าก็ท่องได้นะ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อะไรอย่างเงี้ย ท่องไปได้ สุราเมรยมัชฌปมา แต่ทำไม่ได้ค่ะ ศีลห้านี่ได้แค่ข้อสองข้อก็ยังดีแล้ว วันหนึ่งอะเนาะ ใช่ไหม แต่ถ้าใครทำได้ทั้งห้าข้อนี่สุดยอดคนเลยนะคะ ดีมากๆ เลยถ้าทำได้อะ จริง นี่ยายก็พูดเลย ถ้าทำได้ แค่คิดดี พูดดี ทำดี ก็ขอให้ได้ก่อน เพราะยายก๊อกทำมาแล้ว ยายก๊อกก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกัน จริงๆ จะพยายามทำให้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ไม่ต้องเอายาวนะ เดี๋ยว FC เบื่อ เดี๋ยวแฟนคลับเบื่อ แบบไม่ดูคลิปยายก๊อก ขอดูคลิปยายก๊อกด้วยนะคะ เมตตายายก๊อกด้วยนะคะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ